โอเคค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งปันพี่น้องสั้นๆนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะ โอเค อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะเอเมนพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะมีโอกาสได้รับฟังพระวจนะคำของพระเจ้า ได้เรียนรู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงสอนเรา ให้เราจะมีหัวใจที่เปิดออก แล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าอย่างเต็มที่ด้วยกัน เพื่อเราจะรับสิ่งดีจากพระองค์ แล้วก็ได้รับการเสริมสร้างชีวิตของเรา เราอธิษฐาน แล้วก็มอบฝากเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระองค์นะคะ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะ วันนี้นะคะจะแบ่งปันพี่น้องใน เรื่องเต็มด้วยความหวังนะคะ เต็มด้วยความหวังนะคะ โอเค โอเค เราเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีความอ่อนแอ มีความจำกัดหลายๆอย่างเนาะ และหลายครั้งเราไม่สามารถที่จะไปถึงจุดหรือมิติที่พระเจ้าบอกหรือว่าสอนหรือปรารถนาให้เราเป็นแบบนั้นได้นะคะ หลายครั้งเราต้องการมองเห็นก่อนใช่ไหมคะ ที่จะเชื่อใช่ไหมคะ อ่า ความจริงแล้วพวกเรายากที่จะเชื่อนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังทำงานแทนเราอยู่ อืม บางครั้งก็จนกว่าที่เราจะได้เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นด้วยตาของเราเองใช่ไหมคะ อืม แต่นั่นไม่ใช่วิธีของพระเจ้านะคะ ในการทำงานผ่านชีวิตของเรา พระเจ้าเนี่ยยังทำงานของพระองค์อยู่นะคะ แล้วก็อยู่เบื้องหลังของทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา อ่า อ่า ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ มีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างใช่ไหมคะ พี่น้องเชื่อไหมคะว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังทำงานผ่านสิ่งต่างๆในชีวิตของพี่น้องอยู่ในเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องเชื่อไหมคะว่าพระองค์เนี่ยมีแผนการเพื่อช่วยเราอยู่ เพื่อช่วยคนที่เรารัก เพื่อช่วยครอบครัวของเรา เพื่อช่วยการงาน หรือแม้แต่ชีวิตของแต่งงานของพี่น้องนะคะ หรือสิ่งต่างๆที่เราได้อธิษฐานขอมานานหลายปีแล้ว แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ในเยเรมีนะคะ บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เยเรมีบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด บอกกับเราไว้ว่า พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า อืม เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า เราจะเห็นด้วยกันใช่ไหมคะว่า พระเจ้าทรงมองหาโอกาสที่จะดีต่อชีวิตของพวกเราอยู่ อืม พระองค์เนี่ยมองหาโอกาสทุกเวลาเลยนะคะ ที่จะทำดีต่อเรา และบางครั้งมันยากเนาะคะ ที่จะจินตนาการถึงตัวเราเองว่าเราเป็นคนที่เต็มไปด้วยความหวัง ความเชื่อ เราเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี หรือเราเป็นคนคิดแง่บวกอย่างเงี้ยนะคะ อืม พระเจ้าเข้าใจนะคะ ว่าเรารู้สึกยังไงอยู่ อืม บางครั้งเรากลัวที่จะหวังใช่ไหมคะ เพราะเคยมีประสบการณ์ที่ผิดหวังมาแล้วเนาะ และถ้ายิ่งเราอยู่ในสถานการณ์ชีวิตที่มันไม่ได้เอื้อต่อการที่เราจะมีความหวังใจเลย มันก็ยากจริงๆใช่ไหมคะ โอเค แต่วันนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะ เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความหวังนะคะ ในโรมบทที่สิบห้าข้อที่สิบสามนะคะ โรมบทที่สิบห้าข้อสิบสามบอกกับเราไว้ว่า ขอพระเจ้าแห่งความหวัง โปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี และสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าแห่งความหวังใช่ไหมคะ พระเจ้าเนี่ยปรารถนาใช่ไหมคะ ให้เราที่จะหวังใจในพระองค์อยู่เสมอนะคะ พระเจ้าเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาและการเริ่มต้นใหม่ และโดยพระองค์จึงไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นเชื่อ หรือเริ่มต้นที่จะมุ่งหวังมีความหวังหรือคาดหวังไปกับพระองค์นะคะ โอเค ความหวังคืออะไรคะ คือการคาดหวังที่ดี และด้วยความเชื่อมั่น เป็นการคาดหวังที่ในสิ่งที่ดีด้วยความที่เชื่อมั่น บางครั้งมันไม่ใช่การที่เรานั่งลงหรือว่าคอยดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือพระเจ้าจะทำอะไรใช่ไหมคะ แต่พระเจ้าต้องการให้เราคาดหวังตามพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ปรารถนาให้เราคาดหวังบางสิ่งที่ดี ดังนั้นวันนี้เราต้องถามตัวเองอยู่เสมอนะคะว่าเรากำลังคาดหวังอะไรอยู่ เป็นคำถามที่เราจะต้องมีในทุกๆวันนะคะ โอเค วันนี้เราพูดถึงอนาคตของเราอย่างไรอยู่นะคะ เมื่อเราตื่นนอนในตอนเช้าใช่ไหมคะ เราคิดแบบนี้ไหมว่า ฉันจะต้องพยายามผ่านวันนี้ไปให้ได้อีกวันหนึ่งเหมือนที่ผ่านมาแล้ว หรือเราตื่นมาด้วยความมุ่งหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ เราจะได้รู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เราจะได้สัมผัสถึงพระเจ้ามากยิ่งขึ้น อ่า ยกตัวอย่างนะคะ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ เขารอคอยคาดหวัง ยิ่งเวลาที่ใกล้คลอดใช่ไหมคะ ก็ยิ่งมีความ มุ่งหวังรอคอยอยากจะเห็นหน้าลูกมากยิ่งขึ้นเท่านั้นใช่ไหมคะ ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ จนกว่าจะถึงวันที่คลอดใช่ไหมคะ แม่ก็จะคิดว่า อาจจะวันนี้อาจจะเป็นวันนั้นหรือเปล่า มันจะต้องเป็นวันนั้นแน่ บางคนก็จะเตรียมสิ่งเสื้อผ้ากระเป๋าต่างๆไว้ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ อืม ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกเจ็บท้องก็จะคิดทันทีใช่ไหมคะว่ามาแล้วได้เวลาแล้วใช่ไหมคะ อยากจะบอกพี่น้องว่าพระเจ้าก็ต้องการให้พวกเรานะคะที่เป็น ลูกๆของพระองค์เนี่ยเป็นอย่างนั้นกับพระองค์เหมือนกัน พระองค์มีแผนการอันน่าทึ่งสำหรับชีวิตของเราอยู่นะคะ และพระองค์เนี่ยต้องการให้เรามุ่งหวังสิ่งที่ดีที่กำลังรออยู่ข้างหน้าอันใกล้นี้ด้วย พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความเป็นไปได้นะคะ ในสิ่งต่างๆที่สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา พี่น้องคะ อาจจะเราอาจจะมีความสงสัยหรือว่าคิดแง่ลบทำให้แบบเรารู้สึกแย่ลงเสมอใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามีความหวังนะคะ จะทำให้เรามีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ อืม ฉะนั้นถ้าวันนี้ อ่า ความคิดหรือว่าเรามีทัศนคติหรือคำพูดของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความหวัง เราจะสามารถชื่นชมยินดีได้อยู่เสมอนะคะ เอเมน ฉะนั้นเราจะไม่หยุดหวังนะคะ แล้วก็ไว้วางใจในความสามารถของพระเจ้าที่จะสามารถช่วยเราผ่านพ้นในทุกสถานการณ์ไปได้นะคะ และไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอยู่ก็ตามนะคะ ให้เรามุ่งหวังที่จะไว้วางใจในพระเจ้าต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ที่เราจะเริ่มมุ่งหวัง แล้วก็มีความหวังและคาดหวังไปกับพระเจ้าในทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิตไปกับพระองค์นะคะ เอเมน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ด้วยกัน วันนี้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เราเชื่อใจไว้วางใจ และก็เป็นพระเจ้าที่มอบความหวังนั้นให้กับเราได้ พระเจ้าคะเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่แสนดีต่อชีวิตของเรา ขอให้ชีวิตของเราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังพระเจ้าและการรอคอยพระองค์ด้วยสันติสุขใจ ให้เรามีความชื่นชมยินดี แล้วก็มีความรักในการเดินติดตามพระเจ้าต่อไป อธิษฐานพระเจ้าคะฝากซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเสริมเรี่ยวแรงกำลังให้กับเรา ประทานสันติสุขใจที่เราจะเชื่อมั่นในพระเจ้าว่าสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ให้เรามีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงทำงานอยู่ในชีวิตของเรา แม้วันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นพระเจ้า แต่ว่ามันใกล้แล้วพระเจ้าแล้วเราจะรอคอยพระองค์ด้วยใจจดจ่อแล้วก็ตื่นเต้นไปกับพระเจ้าในทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยกัน อธิษฐานด้วยความมั่นใจแล้วก็ไว้วางใจพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะพี่น้อง